พามาดูพามาดู โอ้ย เดี๋ยวมาแต่ไหนอีก
เนี่ยเนี่ยไปนี่ไอ้นี่เขาสั่งแล้วฝากมา
โอ้อันนี้โอ้อ๋อนี่เขาสั่งแล้ว
สั่งแล้วสิบโล
อันนี้ปลาเป็นปลาบ่อใช่ไหมเนี่ยปลาหรือปลาปลาอะไร
ปลาปลาบ่อแต่เขาเลี้ยงสะอาดน้ำผ่านไง
อ๋อ
น้ำก็ผ่านตลอดน้ำคลองผ่าน
โอ้โห
ตัวจะไม่ดำ
แล้วจะไปส่งยังไง
เนี่ยเนี่ยเนี่ย
โลเท่าไหร่อย่างเงี้ย
ไม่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 ขายให้ให้กิน
โอ้อันนี้ปลาอะไรครับเนี่ยปลา
ปลาสวาย
ปลาสวายไง
อ่า
อ๋อนี่นะครับผมเต็มไปหมดเลยดูดิ
เอาอะไรใส่ได้ ใส่ท้ายรถไหม
อืม ครับผมขอบคุณครับ
อืม
เดี๋ยวถ้ามีงานเดี๋ยวผมบอกนะ
ได้ได้
ตอนนี้โอ้โห
ผมว่าจะซื้ออีกคันเนี่ยว่าจะซื้อไว้ใช้สักคันด้วย
เออซื้อตะคันจะได้สบายสบายจะได้แบบ
อืม
สะดวก
สะดวก พอยเบิ้มไปขับรถทัวร์แล้วอ่ะ
อ๋อขับยาวเลยทีนี้
ไม่มีงานมันมานี่
เหรอ เนี่ยครับป๋า
มันไปนู่นมันให้เราน้อย
ป๋าคนส่งเรานะครับนอกเหนือจาก ไปส่งของเสร็จแล้วนะครับแกก็ ไปเอาปลามาจากบ่อนะครับไปส่งลูกค้าเนี่ยป๋านะครับผมผู้สำเร็จ อ่าเกี่ยวกับธุรกิจในด้านค้าขายเนี่ยฮะคนนี้น่า น่า เดี๋ยวสักวันจะ สัมภาษณ์ให้ดูว่า อยู่ในเขต ตำบลหางน้ำสาครอำเภอมโนรมจังหวัดชัยนาทนะครับมีคนนี้นะครับที่ประสบความสำเร็จในการค้าขาย นะครับเดี๋ยวพาไปดูหน้าร้านเขาโอ้โหร้านใหญ่ยิ่งยิ่งใหญ่มากนะครับแต่เขาทำตัวแบบบ้านๆเนี่ยป๋ารัตนะครับ เนี่ยทำตัวแบบบ้านๆอย่างนี้นะครับแต่ว่าร้านเขาเรียกว่าร้านโชห่วยเนาะร้านของชำนะครับประสบความสำเร็จในในเขตตำบลหางน้ำนะครับร้านเขาใหญ่มากนะครับ อ่าถือว่า แข่งกับเซเว่นแข่งกับซีเจสบายๆเลยเนี่ยนะครับเนี่ยเขาเรียกว่าคนมีตังต้องซุ่ม เนี่ยยังหาปุงหาปลาความครับป๋าครับเดี๋ยวไงผมโทรหา
ไปไป โอเค
ครับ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 ผมโอ้โหขยันจริงๆ ไป นี่ครับ นี่คือ คนขยันนะครับ เริ่มต้นจากที่ว่าหาปลาตามแม่นงแม่น้ำนะครับผมเนี่ย แล้วก็ ทะยานขึ้นเรื่อยๆนะครับผมคือ หาปลา ส่งขายอยู่ประมาณนี้ นะครับแล้วก็ขายลูกชิ้นทอดนะเริ่มเริ่มแรกเริ่มต้นเลยนะครับผมที่ว่าคร่าวๆแกนะครับผม ก็ ทำลูกชิ้นทอดขายตามตลาดนัดนะครับแล้วทีนี้มีช่องทางนะครับก็ไปเปิดร้านของชำเล็กๆนะครับในเทศบาลหางน้ำสาครนะครับเริ่มต้นเลยนะ นะครับ แล้วก็ขยายขยับขยายขยับขยายไปเรื่อยนะครับแต่ตอนนี้นะครับเป็นร้านที่ยิ่งใหญ่เลยนะครับอยู่ในตำบลที่เกษตรมิโตะอยู่นะครับร้านก็คือไม่แพ้เซเว่นไม่แพ้ซีเจเลย เนี่ยนะครับคือความ มานะแล้วก็หากินถูกช่องทางนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือทำ อ่ากิจการหรือว่าธุรกิจแบบสุจริตนะครับผมเนี่ย ถ้าขยันนะครับยังไงก็สักวันก็จะเป็นวันของเราครับผมฝากติดตามด้วยครับ